จะทำให้แล้วถ้ายาว
ครับผม อันนี้เราต้องใส่ไหมฮะ อันนี้เราถอดหรือว่าเราใส่ดีครับผม ใส่นะฮะ อาจจะต้องพูดเสียงดังนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะฮะในการแถลงข่าว Gen Y The Series Season 2 วัยรุ่นวุ่นวายรักนะฮะแล้วก็มี partner ที่น่ารักกับทางช่อง 3 กด 33 แล้วก็ partner ที่น่ารักก็คือ iQIYI นะครับซึ่งวันนี้มีทั้งพี่อีฟพี่ป๊อปปี้มาร่วมกับ Star Hunter Entertainment นะฮะรวมถึงทั้งวันนี้ถือว่าเป็นการขอบคุณและการซีซั่น2 เป็นการรวบรวม ให้คุณมีความสุขและฟินนะฮะผ่านช่องทางช่อง 3 กด 33 แล้วก็ iQIYI นะครับผมซึ่งตอนนี้คุณสามารถดูได้ตอนแรกในวันอังคารที่ 21 นี้ ทางช่อง 3 เวลา 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ทาง iQIYI แบบ uncut นะฮะเวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีครับผม
อะไรนะคะ
ช่องทางการออกอากาศ
อ๋อช่องทางอากาศค่ะก็ Gen Y The Series Season ที่ 2 นะคะ ก็คือจะออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ เริ่มวันแรกคือที่ 11 ธันวาคม แล้วก็จะออกอากาศทุกวันอังคารเป็นต้นไปในเวลา 5 ทุ่มตรง ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ
ไอซีนะคะ
สำหรับไอซีวันเดียวกันเลยครับผมก็สามารถรับชมเวอร์ชันออนไลน์ครับแบบ Uncut Version ที่เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นครั้งนี้ครับจะเป็น Uncut Version ที่พิเศษที่สุดเพราะว่าทาง Star Hunter พี่โอเองเนี่ยได้พิถีพิถันทำเวอร์ Uncut Version เป็นพิเศษนะครับผมสามารถรับชมได้ตั้งแต่ episode ที่ 1 เป็นต้นไปครับผม
ครับ ครับ จริงๆ แล้วเนี่ย Gen Y The Series มีทั้งหมด 3 ซีซั่น ซีซั่น1ผ่านไปแล้วปีที่แล้ว แต่ปีนี้เราเอาซีซั่น2 และซีซั่น3เนี่ยมายำรวมกัน ดังนั้นความเข้มข้นในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของปมหลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนรอคอยว่า เอ๊ะ ซีซั่น1มันเกิดปมขึ้น ซีซั่น2จะเป็นอย่างไร มันเป็นการเอาปมซีซั่น2แล้วก็คลายปมซีซั่น3มารวมกันในซีซั่นนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่ามีทั้งความฟิน ความจิ้น ความสนุก แล้วก็ต้องติดตามนะฮะ มันเป็น happy moment ในทุกๆ moment ที่เราพยายามทำให้หลาย ๆ คนที่ชมตั้งแต่ซีซั่น1และซีซั่น2จะต้อง happy มาก ๆ แน่นอนครับผม
ค่ะยังไงคะซีซั่นนี้
ครับก็
เราก็ยังอยู่วนเวียน
ครับใช่ครับใช่ครับผมยังเล่นอยู่ครับ
ความ happy ของคู่เรา มากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ก็มัน ก็ดูจากตัวอย่างแหละว่ามันก็ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเป็นแฟนกันแล้วจริงๆนั่นแหละครับก็ แต่ว่าในชีวิตความรักอย่างเงี้ยมันก็เขาเรียกว่าไม่ได้มีแต่สิ่งที่สวยงามเสมอไปมันยังมีอุปสรรคอีกมากมายให้เราได้ค้นหาแล้วก็ได้เจอกันนะครับผม ในซีซั่นนี้นะ
ค่ะ ดุลบาสค่ะ
ครับก็ดีใจมากครับที่ได้เล่น Gen Y The Series ซีซั่น2นะครั เพราะว่า แฟนคลับแม่ๆทุกคนนะครับรอคอยการที่ผมจะมีคู่ ครับผมรอคอยการที่ผมจะมีคู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมได้มี ถูกโหวตมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นคู่ของพี่ดุลนะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักซีซั่น2บอกเลยว่าเรื่องเข้มข้นมากแน่ๆครับผม
ค่ะสุดท้ายพี่โอเป็นตัวแทนฝากหน่อยค่ะจะได้ชมกันแล้วค่ะพี่
ใช่ครับ ฝาก Gen Y The Series Season 2 ด้วยนะครับ ซึ่ง on air ตอนแรกในวันอังคารที่ 21 นี้ทางช่อง 3 กด 33 เวลา 5 ทุ่มตรงนะฮะ แล้วก็ดูย้อนหลังแบบ uncut สุดยอดมาก ๆ เลยกับไอฉีอีนะครับ ตอน 5 ทุ่ม 20 นาที และ www.iq.com นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร VIP กับ iQIYI รีบสมัครเลยเดือนแรกแค่ 15 บาทเท่านั้นเองครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ยินดี
ค่ะ
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับผม
ค่ะ
ครับ
คมชัดลึกถึงใจ เอาไปก่อนพี่ยู ไปก่อน เอาคุณก่อนคุณบาสก่อน